แต่ว่าเรื่องแรกแน่นอนครับ เธอกลับมาถึงเมืองไทยแล้วนะ หลังจากที่ไปประกวดที่ประเทศเอลซัลวาดอร์นี่เลยฮะ
อื ม
แอนโทเนีย โพซิวะเธอเดินทางกลับถึงไทยแล้ว ไม่ได้มงกุฎมาเป็น Miss Universe แต่ว่าเธอเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2023 และเป็น Miss Universe Thailand ด้วย เมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้ไปชมบรรยากาศครับ หลังจากที่เธอเดินทางกลับมาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ บรรยากาศนี่คึกคักเป็นอย่างมาก และรวมทั้งมีการแห่ จริงๆอาจจะไม่ได้ว่ารอบเมืองเหมือนสมัยแบบคุณปุ๋ยอภัสราหรือว่าพี่ปุ๋ยพรทิพย์แต่ก็ต้องบอกเลยว่าคึกคักไม่แพ้กันเลยครับลองไปดูบรรยากาศบางช่วงเมื่อวานนี้ครับ
อา ค่ะ
Antonia Porsild Thailand! <laughs> ขอบคุณมากทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ จริง ๆ ตอนแม่ปุ้ยได้พูดว่าทุกครั้งแอนได้พูดถึงแฟนคลับทุกคนแอนก็จะน้ำตา <laughs> ซึมออกมาตลอดเลยเหมือนตอนนี้ แต่อยากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ สื่อมวลชนทุกคนที่มาวันนี้ แล้วก็ of course แฟนคลับที่ดีมาก ๆ ที่แอนรักสุด ๆ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาวันนี้ที่มารับแอนกลับมาบ้าน
นี่คือบางช่วงใช่ไหมฮะคุณนุ่น
โอ้โฮ อืมใช่ค่ะเรียกได้ว่าไม่ได้มงแต่ได้ใจนะ
โอ้โห ใช่ครับแฟนค้ลับนางงามไปกันเพียบเลยตั้งแต่ที่แอนโทเนียโพซิลลงจากเครื่องบินนะครับจากเอลซัลวาดอร์เนี่ยนะฮะมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับหลังจากเดินทางกลับมาถึงโอ้โห
โอ
แอนโทเนียเธอบอกว่าเธอแทบกลั้นน้ำตาไม่ไหวเลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่คุณนุ่นบอกไปก็คือว่าไม่ได้
อืม
Miss Universe แต่ว่าเธอได้ใจคนไทยทั้งประเทศเลยเธอเป็นรองอันดับหนึ่งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญนี่การปรากฏตัวครั้งแรกหลังจากเป็นรองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2023 มาในชุดไทยจักรี และรวมทั้งแน่นอนตอนนี้รัฐบาลเรามีนโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ถูกไหมฮะเธอก็บอกเลยเธอพร้อมจะส่งเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยให้ชาวโลกได้รู้จักมันจะเป็นชุดไทย ผ้าไทยไหว้ไทยไปถึงยิ้มสยามด้วยนะฮะและรวมทั้งเธอบอกว่างานใหญ่ๆจะได้เห็นแอนโทเนียเธอแต่งชุดไทยเนี่ยแหละครับรวมทั้งไม่เปลี่ยนใจแน่นอนเพราะว่านอกจากความสวยงามแล้วชุดไทยก็ยังช่วยเพิ่มพลังให้กับเธอด้วยจริงนะฮะเพราะว่าเธอเป็น
อืม
Miss Universe Thailand แล้วก็เป็นคนไทยด้วยต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมครับและเป็นไงล่ะสวยจริงๆต้องยอมรับเลยนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ตั้งแต่ที่สนามบินสุวรรณภูมิแฟนคลับของแอนโทเนียเองก็มีการชูป้ายข้อความขนาดใหญ่ให้กำลังใจเนี่ยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศในรอบ
อ้อ
35 ปีหลังจากที่ประเทศไทยไม่ได้มงกุฎในเวทีนางงามจักรวาลมานานแต่ว่าอย่างที่เราเล่าไปนี่ใกล้มากที่สุดครั้งหนึ่งเลยนะฮะคุณผู้ชมในรอบ
อืม
35 ปีตั้งแต่สมัยพี่ปุ๋ยพรทิพย์นะครับผม
ใช่ค่ะ
หลังจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิแล้วคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศช่วงค่ำครับว่าทีมข่าว MONONews ของเราก็ตามไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมฮะโดยแอนโทเนียโพซิลเนี่ยนั่งรถโรลส์รอยสีน้ำเงินรุ่นโรลส์รอย 1951 นะครับ Silver Drown Convertible นี่ให้แฟนๆนางงามได้ตามกรี๊ดแล้วก็ที่สำคัญไปปรากฏตัวนี่ฮะนี่ตั้งแต่ที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยสื่อมวลชนเพียบเลยนะฮะทั้งไทยทั้งเทศแล้วก็รวมทั้งแฟนคลับนางงามเยอะมาก เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ย่านสุขุมวิทดีไหมฮะคุณผู้ชมคุณนุ่น
ค่ะ
นี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นจากนี่เลยท้องฟ้าจำลอง
อ๋อ
ยาวไปจนถึงย่านเอกมัยทองหล่อนะฮะพร้อมพงษ์แล้วก็ไปจบที่อุทยานเบญจสิริด้วยนะครับผม
ค่ะอุ้ยหลายคนนะคะถือรูปแอนโทเนียบางคนก็โบกธงชาติค่ะบางคนนี่ตะโกนเรียกชื่อเธอตลอดเลย
นี่
นะคะแล้วก็ถ้าไปดูแถวแถวห้างสรรพสินค้าในย่านนั้นนะคะ
ครับ
ถ้าผ่านเนี่ยจะเห็นเลยว่าจอ LED ของห้างนี่เลยขึ้นป้ายนี่แสดงความยินดีต้อนรับเธอกลับเมืองไทยค่ะ
นี่ โอ้โหบรรยากาศคึกคักมากนะฮะเมื่อวานนี้แฟนคลับนางงามแล้วก็คนไทยเรานี่ไปให้การต้อนรับแอนโทเนียเยอะมากเลยนะครับส่วนกำหนดการวันนี้แอนโทเนียเองจะไปปรากฏตัวเป็นนางนพมาศร่วมงานลอยกระทงที่อุทยานเบญจสิริหลังจากนั้นแน่นอนที่ไหนได้ตัวหรือยังไม่รู้รู้แน่ๆว่าวันนี้ 17:05 น.ในรายการทัวร์มาลง
ค่ะ เปิดใจที่แรก
แอนโทเนีย โพซิ้วอย่างที่คุณนุ่นบอกจะมาเปิดใจที่แรกในรายการทัวร์มาลงนะเป็นครั้งแรกทางโทรทัศน์นะฮะคุณผู้ชมครับผม 17:05 น.หลังจากนั้นแอนโทเนียก็จะเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดนครราชสีมาก็เข้าใจว่าที่โคราชก็น่าจะมีการบรรยากาศยิ่งใหญ่เหมือนกันในการจัดการต้อนรับเธอเนี่ยนะอันดูบรรยากาศเมื่อวานนี้คึกคักเป็นอย่างมากนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับคุณแม่ของคุณแอนโทเนียก็เดินทางมารับลูกสาวที่สนามบินเนี่ยนะครับก็บอกกับทีมข่าวบอกว่าก็เตรียมขนมจีนน้ำยาไก่สูตรโคราชผัดหมี่โคราชแล้วก็น้ำพริกปลาทูไว้คอยต้อนรับเพราะลูกสาวบ่นว่าอยากกินหากเดินทางกลับมาถึงที่บ้านเกิดด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้รอติดตามนะฮะภารกิจของแอนโทเนียรวมทั้งวันนี้เธอจะมาเยือนที่นี่นะฮะที่ MONO29 กับรายการทัวร์มาลง 17:05 น.สดๆนะอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ